นะแล้วก็รายนี้นะครับก็มีการควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีต่อไป นะครับ น่าจะเบรกแตกหรือเปล่านะครับเสียหลักนะครับควบคุมไม่สามารถอยู่รถได้นะครับรถเบรกแตกหรือเปล่า นะรถยนต์บรรทุกทั้งหลายนะครับถ้าถึงเวลาในการตรวจสอบนะครับเรื่องเบรกเรื่องระบบอะไรทั้งหลายนะครับต้องดำเนินการตรวจตาม ตามวาระด้วยนะฮะตามรอบด้วยไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ยมัน นะ ท่านเองต้องชดใช้ ถ้าเกิดเกิดการเสียชีวิตอะไรขึ้นมาเนี่ยครับโอ้โหมันก็เหนื่อย นะที่จะเป็นเรื่องของการต้องรับผิดทางอาญาขึ้นมานะครับครอบครัวของท่าน และบางท่านนะครับในฐานะที่เป็น หัวหน้าครอบครัวถ้าท่านต้องไปอยู่ในเรือนจำหรือบาดเจ็บ พิกงพิการขึ้นมาเนี่ยครับมันมันมันไม่คุ้ม นะ นะเดี๋ยวมันมีอุบัติเหตุเยอะนะครับ ตายเกือบยกครอบครัวนะครับ ที่เป็นครอบครัวของอาจารย์นะพ่อแม่เป็นคุณครู